รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ ท่านใดมองหารถยนต์ราคาประหยัดไปใช้นะคะ คันนี้นอกจากใช้ดีแล้วราคาถูกด้วยนะคะ 27,000 บาทค่ะ Toyota Soluna 1.5 ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างพอได้ขับทางไกลได้ค่ะ เป็นโซลูน่าปี 9798 นะคะ รุ่นนี้ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ สีน้ำตาลทอง สีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่รถไม่มีชนหนักค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบปกติทั้งคัน แอร์เย็น ภาษีพรบ68 เล่มชุดโอนมีครบ เน้นขายเงินสดตามสภาพ 27,000 บาทค่ะ รถอยู่รังสิตนะคะ มีเล่มครบค่ะ สนใจโทรคุยหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรนัดล่วงหน้าค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ จะได้อัปเดตสถานะของตัวรถโดยตรงกันด้วยจากผู้ขายนะคะ เดี๋ยววันนี้ admin ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันไว้นะคะ comment ส่งสติกเกอร์มาก็ยังดีนะคะ สวัสดีค่ะ